เคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เล็งกล้องไปที่จุดที่1นะคะ แล้วก็กดไปที่ มี สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม DATA COLLECTION นะคะ ของตัวกล้อง Total Station TOPCon รุ่น GTS 332N นะคะ ก็จะเป็นกล้องมือ2ของทางร้านเรานะคะ ค่ะ จะเป็นไงเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสาธิตการใช้งานโปรแกรม DATA COLLECTION นะคะ ของตัวกล้อง Total Station TOPCon รุ่น GTS 332N นะคะ จะเป็นกล้องมือ2ของทางร้านเรานะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะทำการกดไปที่เมนูก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมตั้งค่าในส่วนลูกนับฟองกลมฟองยาวนะคะ ก่อนใช้งานตัวกล้องค่ะ โอเคค่ะ พอเรากดเข้ามาเมนูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดไปที่ F1 นะคะ DATA COLLECTION ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถ list ไฟล์ใหม่มาได้ list ไฟล์เดิมมาก็ได้นะคะ ที่เขามีการ หาค่าพิกัดมาก่อนนะคะ หรือว่าเราจะ input นะคะ แล้วก็เคลียร์ชื่อแล้วก็ตั้งชื่อเป็นชื่อใหม่ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นไฟล์ใหม่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะตั้งชื่อไฟล์ว่า เป็นไฟล์1แล้วกันนะคะ แล้วก็ enter ค่ะ ต่อมานะคะ เข้ามาที่หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดไปที่ F1 นะคะ ที่ OCC ค่ะ เพื่อทำการใส่ค่าพิกัดนะคะ แล้วก็กด F1 ค่ะ ค่ะ ตัว PT ของเรานะคะ จะเป็นชื่อจุดนะคะ เดี๋ยวเรา input ไปนะคะ แล้วก็ใส่เป็นจุดที่1นะคะ แล้วก็ตรงนี้ข้ามได้เลยนะคะ ต่อไปตัว INSHT นะคะ จะเป็นความสูงของตัวกล้องนะคะ ก็ทำการ input ไปนะคะ เราจะใส่ไว้ที่ 1.4 ค่ะ enter ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราจะทำการกดไปที่ F4 นะคะ เพื่อใส่ค่าพิกัดจุดนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ NEZ ค่ะ แล้วก็ input นะคะ N นะคะ เราก็จะกำหนดไว้อยู่ที่ 104.881 นะคะ ต่อมานะคะ E เราจะกำหนดให้อยู่ที่ 100 ค่ะ ส่วน Z เราจะให้0นะคะ แล้วก็ enter ได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากเรา enter ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกด REC นะคะ เพื่อบันทึกค่ะ แล้วก็ yes นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรากดเข้าไปที่ F2 นะคะ ที่พิกัดจุด backsight นะคะ ค่ะ แล้วก็ input นะคะ ชื่อไฟล์เป็น อ 11 นะคะ ส่วนตัว R เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ต่อมานะคะ ส่วนในส่วนของตัว R จุด HT นะคะ ก็จะเป็นความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ แล้วก็ทำการ เล็งไปที่เป้านะคะ แล้วก็ กด มีได้เลยค่ะ แล้วก็ NEZ ค่ะ แล้วก็กด yes นะคะ โอเคค่ะ หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะทำการกดที่ REC นะคะ เพื่อบันทึกค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรากดไปที่ F3 นะคะ ff.ff/ff นะคะ จะเป็นการหยิบค่าพิกัดนะคะ กด F3 ได้เลยค่ะ ตัว PT เราก็ตั้งชื่อจุดเหมือนเดิมได้เลยนะคะ Input ค่ะ แล้วก็เป็นชื่อจุด 1 ไปแล้วกันนะคะ แล้วก็ส่วน RHT ก็จะเป็นความสูงของตัวเป้าปริซึมแล้วก็ให้อยู่ที่ 1.4 เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เล็งกล้องไปที่จุดที่ 1 นะคะ แล้วก็กดไปที่ Meet นะคะ แล้วก็ NEZ ค่ะ ค่ะ แล้วก็กด yes นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะกด REC ค่ะ เพื่อทำการบันทึกแล้วกด yes ค่ะ ตัวหน้าจอนะคะ ก็จะขึ้นเป็น PT แล้วก็เป็นจุดที่ 2 ให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็สามารถวัดจุดถัดไปได้ที่กดที่ Meet นะคะ หรือว่าที่ All ก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม DATA COLLECTION นะคะ เพื่อไว้ใช้หาในการเช็คหาค่าพิกัดใหม่ แล้วก็ จุดใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสาธิตการใช้โปรแกรม DATA COLLECTION นะคะ ของตัวกล้อง Total Station TOPCon รุ่น GTS 332N นะคะ ก็จะเป็นกล้องมือ 2 ของทางร้านเราค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ก็ถ้ามีบางประการใดผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ